สวัสดีค่ะพี่น้องพอช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาฮอดแล้วก็จมบัดนี้บ่เห็นอีหยังก่ออีหยังก่อไปเอารถมาเป็นหยังก่อ
อ้าวมองเปิดถังน้ำมันบ่พอ อ้าประธานซับเด็กปั๊ม
ยายไล่ก็ว่าบอกบ่
อ้าประธานกับเด็กปั๊ม
เออ
จะเป็นคนถึงยังบ่ฟ้ากระโปรงฟงโด่งหมดเลย
กะสิฟ้ากระโปรงด้วยนะ
โอ้ไม่ใช่พี่อยู่นะ
ฝากระโปรงมันอยู่ใต้หม้องนี้แม่นบ่แต่ว่าหม่องเปิดน้ำมันมันอยู่อันหม่องโปรตีน
จะปวดตีนเปีย
<laughs> เดี๋ยวทุกระบบมันก็ไปอยู่พุ่นได้ล่ะ นอกจากนี้เป็นกระบะบ่บ่รถกระบะมันอยู่หม่องเปิด เปิดหม่องตรงเปิดกระโปรงรถ
กระบะมันอยู่ทางหน้าไหม
เออหม่องกระบะมันอยู่หม่องเปิดกระโปรงรถ แต่ว่ารถเก๋งอะมันอยู่ใต้ตีนเบิด
โอ้ยแต่งหน้าเขาบ่เนาะบ่ชินบ่มีเก้าอี้นั่ง
หวยยืมยี่สิบ
ฮะ
หวยยืมนี่ยี่สิบนี่
โอ้สิเต็มเนาะ
<laughs> กินเต็มห้อง แต่ว่ากูไปยืมมันมาอีกอย่างหนึ่งมันแล้วมาดีดหัวกู กูมาเป็นเจ้าเนี่ย
ขี่รถพยาการใส่ขี่รถแกล้งเจ็บคอเลยวะ
โอ้ย
บ่แม่นคัดรถตู้เล่าแม่งขึ้นไหม มันแอร์เย็นหลายเอ้ยหนาว
แอร์เย็น
สิเปิดเย็นฝักเย็นเนี่ย
<laughs>
เราหอนแล้วเราถ่ายคลิปแล้วทุกมือแล้ว
เออ
อยู่หอนแล้วตัว หอนขาโค้งไปพักผ่อนแล้วเดือดยุดลง
เออ
เป็นตะถอดได้ไหมขนาดพยักกันชัย
บ่เราปวดขามาแต่ตะวัดอันกระบกอีหยังพุ่นเราปีนขึ้นปีนลงเขา
ขนาดช่องพยักกันชัยถ่ายกันยังบ่หอดเมือนแล้ว
บ่บ่มีฮอดมือจักเที่ยดอก
ฉลองเนี่ย
เออนั่นเห็นบ่แม่เราว่าฉลองแม่
เออฉลองเนี่ย
ฉลองยังฉลองไข่ล่ะครับเนี่ยเจ็บคอที่ไหน
<laughs>
กระเป๋าแห้งเลยนั่นวะ
ครับ
ต่อไปให้แห้งครับ
เออ มีแนวใดเป็นตาอันนี้อยู่ดอก
แค่ ถ้าเอามาเดินผ่านน้ำแห้งที่แห้งครับ ตามโลกเบิง โลกแค่ไม่ได้ค่างวดไม่ได้หยังเจอใจแต่ค่าน้ำมัน <laughs> บอกเขาไปจอดไว้นะ
สัตว์มีแนวใดอยู่แม่
เอาเอาครับเอาครับเอา
เออเอาเออเอา
เอาครับ
บอกมึงเลย
มาเปล่ากินได้นี่จังหน่อยมันสิเศร้าเสียบก่อน
โอ้ย เขาอิ่มเขาเบ่แล้วมึงอยากมาซ่าเนาะ
โอ้ย
ปุ่นมึงไปเอิ้นปวดท้ายเต่ามากิน
เปิดขั้วเลย ไปลองเพลงน้ำละมาเนี่ยไปกิน
เออ
โอ้ย มาจากคนมันแบบ
ว่าหันมันนั่งอยู่นี่มันไปใจล่ะ สวัสดีครับ
ก็เกษตรแม่เขาก็ปนเลย
เออ
เกษตรสระบุรีเจ้ ปอด
พระเกษตรนำ
เขา เขา
โอ้โหพระเกษตรอันนั้น
เขาเขา เขาเขาได้บักเขาได้บักล่องกองบักว่าบักสมแล้วได้บักเกษตรมาฝากหมู่ เมืองเทียบ
เอ้พระเกษตรมาฝาก
กิจกรรมเนาะ
เออ
กิจกิจกรรมแล้วก็ออกไปหาแม่แม่ไปแพ้เงิน
เออแม่ครับ
แม่สวัสดีครับ
ต่อไปซะลูกหลานต่อไป
ที่ได้ ที่ได้สมสายใหญ่เนี่ยแซมปากเกษตรแซมปากเกษตรแก้มาเนี่ย
เออ
แม่สวัสดีครับ
เออแม่สวัสดีคร
อ่ะสัวัสดีลูกสวัสดีจะทำบุญ
บ ต่อไปมึงต่อไปตี
เอาเซ็กซ่าแล้ว เอาอันนี้หามันมาอะไรมันนี่เขามาประชาชนรัฐใหม่มัน
เป็นหยัง เออ เออ ตะกี้มันก็บ่เขียน
มักเปล่าๆตัวมาแบบ เอ็มร้อยสิบเอ็มร้อยสิบเป็น
จวดบ่
คือแบบคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่กูนี่ยังบ่ทันได้มาฮอดไสอยู่นี่ มาทำไม มาทำไม เออ อุ้ย เอิ้นมาทำไมของแท้ นายแท้
เสียไหนยังลูกก็รู้
เอาจงตัวนี้ก็เป็นงามๆคือเหลี่ยมดีแท้ปะ
เกินไหนยังลูกก็รู้อยู่ว่าเราลีลา
ที่ ลีลาหลาย
เห็นมาเป็น เห็นมาเป็นหัวหน้ากันเลย
ที่ หัวหน้านนตุนน่ะ
แต่เขายังเด็กกับเขา
เอออีหลี เริ่มแล้วได้อพี่น้องฝากมาได้จำ สวัสดีบ่าวแซมค่ะ
สวัสดีครับ
บ่แม่นมึงบ่แม่นมึง
เอา
คนละแซมคนละแซม
เต้นทำไม
ไปแล้ว
เอา
อุปกรณ์ ในการทำอะไรมาหรอก นี่แม่กางเกงแดงตัวนี้คืองามแต่ว่า ยืมใจไปเลี้ยงงัวเนี่ย แซม กางเกงแดงตัวนี้คืองามแต่ยืมใส่ไปเลี้ยงงัวเนี่ย
เอาไป
เนี่ย นี่ คือเหลี่ยมดีแต่ว่า เอากูจะใส่ไปเลี้ยงงัวนี่ นี่ตัวน้ำมันใส่นี่แม่เนี่ย
ไม่ได้เรียกกันแล้ว
ไปหยัง
อะไรกันเพื่อน
<laughs> อีนี่อะไรกันหมด
ขนมจีนที่แจมาเอากลับบ้าน อะไรมาให้น้องกินไม่มีกินจักรยาน
โอ้เป่ายากไรแต่มือตำหน้าตำหลังอยู่
เออ
ก็จะเอาวัวมาฝากที่ตัว วัวเป็นโรควัวแม่มา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขารณรงค์บ่ให้กินดิบแล้ว
เออ
มันเป็นโรค โรคแฮชแท็ก
ฮะ
โรคแฮชแท็ก
โรค
<laughs>
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไอเอ้ย
เอ้า กูนี่ก็เจ๊งกูก็เสี่ยงสารใจเดี๋ยวมา
<laughs> เออใจส่งขาเง่าขาหยอกคนนี้
เออบ้ากูเห็น
เมื่อนี่มันติดลิขสิทธิ์
ว่า กูว่าคุณเลยว่าก็ยังเสี่ยงสารใจเดี๋ยวมา
<laughs>
กูเห็นแขนเสียอยู่นี่กูเห็นแขนของคนใส่
ไอ้
เอาเจ
เพลงทุกข่อยที่ลิขสิทธิ์เขาบ่ให้ร้องให้เจ้าร้องขึ้นผู้เดียวช่วงแรก
กูเห็น
เออ
เพลงทุกข่อยร้องบ่ได้
โอ้ เรียกผู้ใด
เพลงเฮา
ขาคอ
สู้เพลงเลยสู้เพลงเลยช่วงแรกคอนเสิร์ตอ่ะ
<laughs> โอ้
ตลกแล้ว
ยังเพลงไอ้แซ่เออยังเพลงอันไอ้ผู้เดียวเราร้องผู้เดียวเพลงแรกเพลงไทย
ตลกแล้วตลกแล้วกูก็จริงจัง
เจ้าได้ร้องผู้เดียวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าโอแล้วนี่รู้เรื่องบ่ <laughs> กูว่าแล้ว
กูได้เห็นผ่าเต็นกูลืมมือเศร้าวะ
เอา
อันไม่เงื่อนเก่า
อันเก่ากูเสียไปมุ่งหลังคา
โอ้เขาว่าเจ้าได้ไหมแล้วเขาก็เลยเก็บไปแล้วละไอายเอ้ย เจ้าสละสิทธิ์ไปแล้ว
แต่ของไอ้แซมก็หาอยู่
พวกไปกันเสียเลย
เอาเสียไปเสีย
แจ็คก็
โอ้ยของกูอยากแพ้
มาบางทีสองร้อยแปด
ตั้งกะเสียตั้งกะเสียสอบสีแน่กะเสีย
สามสี่เนี่ยเสีย
เว้น
<laughs>
เว้นไปเข็มใส่ไปกูว่ารอเจ็บใส่กูใส่กูหัวรอจะคอ
เอามันตลกบางใดแค่มันเป็นขากระบอก มันเด็ดมันเป็นตรงลงเหมือนบ่
เออมันบ่ชินแม่
ใส่กางเกงขาก็บอกซื้อเขาเขาก็ว่าเป็นเก๋ไหม
<laughs> เอา
จะเป็นเก๋ป่ะเนี่ย จะเป็นเก๋ป่ะเนี่ย
<laughs> มันเป็นตรงลงเลยสิดอก
เออ เอามึงเสียกูใส่คาเดพันทำมันดิ
<laughs>
อันนั้นใส่สบายกูใส่นั่นตัว
บ่บ่เขาบ่เห็น ความหมายของเราน่ะเขาบ่เห็น
จะเป็นเก๋ที่ย้ายพระถามข่อยแม่แม่
มันบ่มีหม่องอ่านกิน
แม่ละลุงคือว่าเนี่ย
เออโอ้ย
แม่ครับไอ้
แม่ครับไอ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาซึ่งมีคลิปหน้าพบกันไหมค่ะขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะคะพี่น้องนะคะอย่าลืมมาเจอกันที่วัดชัยศรีดงเข่งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้มาซึ่งมีคลิปหน้าพบกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
จะได้มันก็เลยสอนมา